หยุดทำแบบนี้ถ้าคุณเองไม่อยากเป็นโรคอัลไซเมอร์โรคความจำเสื่อมนั่นเองนะคะในวัยชราและก็ ข้อมูลนี้นะคะเราศึกษาจากคนใกล้ตัวเราศึกษาจากที่อื่นคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ฟังคุณหมอมาแล้วก็มาประมวลผลดูว่าการที่คนที่เป็นอัลไซเมอร์นั้นสาเหตุพื้นฐานแล้วมาจากการที่พวกเขาเป็นคนที่คิดลบรับเรื่องราวไม่ดีเซลล์ต่างๆในร่างกายนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรพูดอะไรกับเราคิดอะไรกับเราเซลล์ต่างๆนั้นรับรู้หมดทุกเรื่องเมื่อเรารับรู้เรื่องราวต่างๆที่มันไม่ดีจากคนข้างนอกด้วยจากตัวเราเองพูดกับตัวเราเองด้วยเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วเราเซลล์ต่างๆในสมองของเรานั้นเขาจะไม่อยากรับรู้เรื่องราวต่างๆที่มันทุกข์ใจเกี่ยวข้องขุ่นข้องหมองใจในร่างกายเซลล์ต่างๆนั้นก็เลยไปประมวลผลให้ทำให้ความคิดของเราเซลล์ต่างๆนั้นถูกลบล้างเรื่องราวต่างๆออกเพราะว่าฉันไม่อยากจำเรื่องราวที่มันไม่ดีอีกต่อไปแล้วเซลล์จึงถูกลบล้างกลายเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้เริ่มหลงหลงลืมลืมเพราะว่าคิดเยอะเซลล์ต่างๆที่มันดีๆไม่ถูกผลิตขึ้นแล้วก็จะตายลงเซลล์ส่วนนั้นความจำส่วนนั้นก็จะถูกหายไปเพราะว่าเป็นคนคิดลบ เลยทำให้เซลล์ต่างๆลบล้างเรื่องราวต่างๆที่ไม่อยากฟังที่ไม่อยากคิดนั้นหายออกไปจากความคิด เลยทำให้เราจำอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่อยากจะเป็นคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อมในวัยชราเราจะต้องเป็นคนที่ อารมณ์ดีพูดกับตัวเองดีๆคิดกับตัวเองดีๆเพราะเซลล์ต่างๆนั้นรับรู้หมดว่าเราพูดอะไรกับตัวเราเองเราคิดยังไงกับตัวเราเองเราให้คุณค่ายังไงกับตัวเราเองเราจะต้องตื่นเช้าขึ้นมาจะต้องพูดกับตัวเราเองดีๆพูดฉันเป็นที่รัก ฉันรักตัวเองฉันมีคุณค่ามากเลยฉันเนี่ยทำอะไรก็ดีไปหมดฉันเนี่ยดูร่าเริงสดใสพูดกับตัวเองดีๆและข่าวข้างนอกสิ่งไม่ดีข้างนอกอย่าไปรับมา สิ่งต่างๆข้างนอกที่มันไม่ดีมันเป็นเรื่องของเขาให้เขาไปคิดไปแก้ไขปัญหาของเขาเองเราจึงจะเป็นที่จะต้องสร้างเซลล์ดีๆสร้างความคิดดีๆให้กับตัวเราเองสร้างสิ่งดีๆพูดสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองเราเป็นคนอารมณ์ดีเราก็บอกว่าเราเป็นคนอารมณ์ดีเราเป็นคนร่าเริงแจ่มใสฉันเนี่ยเป็นคนฉลาดเป็นคนอารมณ์ดีทำอารมณ์ดีให้กับตัวเองทุกวันบอกตัวเองว่าตัวเองมีคุณค่าบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นคนโชคดีเราพูดแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆไปบ่อยๆเราต่างๆสิ่งดีๆที่เราพูดให้กับตัวเองเซลล์ทุกอย่างรับรู้แล้วเมื่อเรา เซลล์รับรู้สิ่งต่างๆที่เราพูดกับดีๆกับตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นหน้าตาสดใส ดูก็มีออร่าไปไหนมาไหนใครๆก็อยากทัก ถ้าไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์นะคะ เราจะต้องพูดกับตัวเองดีๆ และคิดกับตัวเองดีๆเสมอนะคะ แม่อรฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปดีๆแบบนี้แม่อรจะมานำเสนอให้กับทุกคนอีกเป็นประจำเช่นเคย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ เอาไว้ทำคลิปดีๆมาฝากกับทุกคนอีกในวันหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ